สวัสดีทุกคน วันนี้ครับเรากลับไปอยู่ในคอนเทนต์กินกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมากิน เป็นใหม่ นี่ เรียกว่าคือ My Snack นั่นเองนี่ขนมของ My Mate Nate นะครับ ของพี่ My Mate Nate เรา นี่ ก็มีรสหลายรส ผมมี3รสนะ ที่จริงมันมี4รส มันมีผมขาดอีกรสหนึ่งคือรสปริศนานะ แต่วันนี้ผมเอามาแค่3รสเพราะอันนี้ผมไปเดินงานวัดแล้วก็เจอมาเพราะแล้วผมก็ซื้อมานะ นี่รสแรกครับ นี่รส sea salt รสเกลือทะเลเนี่ยรสที่2ก็จะเป็นรสบาร์บีคิวนะฮะ แล้วก็รสที่3ครับ sour cream cheese นั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย My Snack เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกัน เราก็จะไปชิมรสนี้กันก่อน นี่รส sea salt นี่ให้ดูก่อน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างหลังก็นี่ บอกสรรพคุณไว้มากมาย มีฮาลาล นี่มีฮาลาลด้วย มีฮาลาล คนอิสลามกินได้มีฮาลาลนะโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกัน โอเค นี่ My Snack ทุกคน เป็นมันฝรั่งทอดแผ่นหยักนะทุกคน นี่ กลิ่นเหมือน กลิ่นคล้ายๆเล แต่ว่าแบบ มันเค็มน้อยกว่านิดๆนะทุกคน กลิ่นมันก็คล้ายๆเลมา กินเข้าไปคำแรกนะทุกคน มันจะหวานก่อน พอมันหวานแล้วมันก็จะเค็ม อร่อย รสชาติคล้ายๆเลย พูดตรงๆ แบบไม่อวยนะ แต่ว่าอันนี้มันอร่อยกว่าเลยนะ มันอร่อยกว่าเลย แล้วก็เนี่ยนะทุกคนนะ My Snack เนี่ย น้ำตาลแค่1กรัมเท่านั้นเองนะทุกคน เหมาะสำหรับสายสุขภาพด้วยนะ Sea salt ก็อร่อยนะ รส original นั่นแหละ มาเดี๋ยวเรามาลองรสต่อไป รสบาร์บีคิวนี่ เป็นรสบาร์บีคิวนะ มาชิมกัน นี่ รสบาร์บีคิว นี่ทุกคนรสบาร์บีคิวมา นี่ครับ มันใหญ่มาก หยิบชิ้นใหญ่มากเลย กลิ่นก็บาร์บีคิวเลย กินเหมือนซอสบาร์บีคิวนะนี่ เป็นใหญ่มากว้าว หอมเลย กินกัน รสชาตินี่ พอกินเข้าไปครับมันก็จะเหมือนซอสบาร์บีคิวนะรสชาติเหมือนซอสบาร์บีคิวอ่ะ ก็อร่อยดีนะ รสชาติเหมือนซอสบาร์บีคิว อันนี้ก็อร่อยกว่าเลด้วย แต่ถ้ารสบาร์บีคิวกับรส sea salt นะผมชอบรส sea salt มากกว่า มาเดี๋ยวเรามาลองรสสุดท้ายกัน รส sour cream cheese อันนี้เป็นรสใหม่ แต่ว่านี่ใช่ใหม่ล่าสุดนะ รสใหม่ล่าสุดคือรสปริศนาเขาสั่งสามารถ pre-order ได้แล้วใครเคยกินรสปริศนาครับมาคอมเมนต์บอกหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไงกันบ้างนะ มาเราลองรส sour cream cheese กัน แต่ว่าผมชอบสีเขานะสีม่วงมันดูสวยดี นี่ทุกคน รส sour cream cheese มาชิมกันเลย นี่ ชิม นี่นะทุกคนนะ กลิ่นเหมือนคล้ายๆ Pringles นะไอ้รส สีเขียวๆอ่ะรส sour cream หอมๆอ่ะ แต่เหมือนได้กลิ่นชีสมันด้วย กลิ่นชีสเหมือนกลิ่นชีสจะชัดกว่ากลิ่น sour cream นะมาชิมกัน หอมมาก one two three ส่วนตัวนะครับ ได้ชีส เหมือนจะได้ชีสเยอะกว่านะเหมือนได้ชีสเยอะกว่า sour cream ผมรู้สึกงั้นนะ ถ้าโดยรวมนะ My Snack เนี่ยก็อร่อยนะ อร่อยกว่าเลนะพูดตรงๆ ไม่ได้อวยนะครับ แต่นี่อร่อยจริง นะ แต่ถ้าถามว่าผมชอบรสไหนมากที่สุด ผมก็คงต้องตอบว่ารส ผมชอบรส อะไรดีนะ <laughs> ผมชอบรถเบนซ์นะมันขับดี เอ้ยไม่ใช่เล่นมุกนะครับ นี่ที่จริงนะผมชอบ รสนี้มากสุดละ คือมันก็อร่อยนะเนี่ย นี่กลิ่นชีสชัดมาก ได้แต่ชีสแต่ว่า sour cream นี่แทบไม่ได้เลยนะ แล้วก็อันดับ2ก็จะเป็นรส Sea Salt อันดับ3ก็เป็นรสบาร์บีคิวนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ แล้วขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย